สวัสดีครับ
อายาเซีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณเต้ยค่ะ
คุณเต้ยโทรจากที่ไหนครับ
โทรจากเกาหลีเลยค่ะ
อ๋อ
อ่าคุณเต้ยไปทำอะไรที่
โอเค
ค่ะ
เกาหลีคะทำงานหรือว่ายังไงเอ่ย
ทำงานค่ะหนูมาวีซ่าค่ะได้วีซ่าทำงาน
อ่าโอเค
อืมน่าอิจฉา
แล้วก็นอกจากได้วีซ่าทำงานแล้วได้เรื่องผีกลับมาเล่าให้เราฟังด้วย
ใช่ค่ะคุณพี่คือไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอผีที่เกาหลีอีกเลย
<laughs> ยังไงฉิน
เล่าสิ
<laughs> อุตส่าห์หลบผีที่ไทยมาเจอผีที่เกาหลีอีก
จ้ะ เออเว้ยเกิดอะไรขึ้นคะคุณ
อืม
คือช่วงประมาณเมื่อก่อนโควิดจะมานะคะคือช่วงนั้นมันก็ยังบูม season เนาะคือแบบว่าช่วงหน้าหนาวคนก็มาเที่ยวกัน
อืม
ก็ทัวร์ก็มาเยอะแล้วหนูคือหนูตกงานหนูก็เลยทักไปหาพี่สาวคือคนบ้านเดียวกันเนี่ยค่ะเขาทำงานอยู่ที่ร้านละลายเงินวอน
ค่ะ อืมอืมอืม
ครับ
ทุกคนถ้าทุกคนไปเที่ยวทัวร์เกาหลีก็คงไปจุดสุดท้ายที่นั่นก่อนขึ้นเครื่องบินกลับ
อืม
อืมอืม
บ้านใช่ไหมคะ
ละลายเงินวอน
ค่ะ
ใช่
ชอบ <chuckles>
ใช่ค่ะ คือหนูต้องอธิบายก่อนนะคะว่าส่วนเป็นหมาดมันจะอยู่อีกส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นชิกตังก็คือเป็นร้านอาหารแล้วก็ข้างบนจะเป็นพวกห้องนอนให้พวกหนูนอนชั้นสองอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องมันมีอยู่ว่าคือหนูเข้าไปทำงานที่นั่นวันแรกคือวันแรกไปถึงหนูก็ทำงานเลยก็คือรู้จักกันสนิทกันแล้วก็เลยคือช่วยเขาทำงานเลย
อืม
แล้วพอตกตอนกลางคืนนางก็จัดหาที่นอนให้ห้องนอนซึ่งอยู่ชั้นสองอะนะคะ
อืม
แล้วพอทีนี้คืนแรกที่หนูหลับไปหนูฝันค่ะซึ่งเป็นฝันที่เหมือนจริงมากคือมีผู้ชายคนหนึ่ง พาหนูไปสถานที่หนึ่งอะค่ะซึ่งมันจะเป็นป่าแล้วก็พื้นที่ตรงกลางมันก็จะโล่งๆอะนะคะแล้วเราก็จะเห็นคนเดินไปมามีทั้งคนแก่ผู้ชายผู้หญิงเดินสวนกันไปมาแล้วผู้ชายคนนั้นที่พาหนูไปเขาก็ถามหนูว่าเธอเป็นคนเห็นผีใช่ไหม
อืม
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 หนูก็ อ๋ออ๋อค่ะคือปกติหนูก็ไม่ได้เห็นบ่อยขนาดนั้นค่ะแต่หนูสัมผัสได้หนูก็บอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
นางผู้ชายคนนั้นก็ชี้ไปบอกว่างั้นเธอลองไปยืนอยู่ข้างข้างหน้าฉันสิลองไปยืนอยู่ตรงหน้านั้นสิหนูก็เดินไปพอหนูเดินไปยืนอยู่ตรงนั้นปุ๊บ ขนมันลุกตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะคุณพี่
อืม
คือลุกแบบ แล้วภาพมันก็ขึ้นมาแล้วหนูก็อธิบายให้ผู้ชายคนนั้นฟังว่าหนูเห็นเป็นผีผู้หญิงผมปะบ่า อายุน่าจะอยู่ช่วงประมาณ12-13
อืม
ครับ
เป็นเด็กใส่ชุดเดรสชุดนอนนะคะคือซึ่งมันจะยาวประมาณถึงหัวเข่าแล้วเป็นแขนยาว
ค่ะ
อืม
หนูก็บอกแค่นี้แล้ว เขาก็พูดว่า ช่วยด้วย พี่หนูตกใจตื่นเลยค่ะตอนนั้นหนูคำว่าช่วยด้วยหนูหลุดออกมาหนูตื่นมาแต่หนูก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะคะยังไม่เล่าให้พี่คนไทยที่อยู่ที่นั่นฟังด้วย
อืม
ครับ
ก็ถัดไปอีกวัน วันสองวันเนี่ยค่ะคือพี่เขาก็ชวนหนูมาเลิกงานเสร็จแล้วเนาะเขาก็บอกว่าเออมานั่งกินข้าวเม้าท์มอยกินขนมเม้าท์มอยกัน หนูก็ไปนั่งกิน แล้วอีกสักพักหนึ่งหนูก็เลยผุดประเด็นขึ้นมาว่า เออวันแรกฉันฝันนะเธอฉันฝันเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้เขาพาตรงไปตรงนี้ แล้ว พี่กับน้องอีกคนนึงค่ะเขานั่งมองหน้ากันแล้วก็แบบว่าเดี๋ยวก่อน ผีผู้หญิงใช่ไหม
อืม
ใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหมผมสั้นขนาดนี้ใช่ไหมหนูอึ้งค่ะคุณพี่เขาตอบมาหนูอึ้งมากหนูว่าเธอรู้กันได้ยังไง ไม่แปลกเพราะว่าพี่ที่อยู่ก่อนหน้าเธอ ตอนที่เธอจะเข้ามาเนี่ย เขาเจอบ่อยมากเจอผีผู้หญิงคนนี้บ่อยมาก บางทีก็มานั่งอยู่ปลายเท้าบ้างบางทีก็มาอำนางบ้าง มานั่งค่อมนางบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
เป็นผีผู้หญิงคนนี้ใช่พี่คนก่อนเขาออกไปแล้วซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าพี่เจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องราวมันจบแค่นี้ค่ะคุณพี่
ค่ะ ค่ะ
คือหนูก็ทำงานปกติไปหนูไม่ได้ใส่ใจแล้วล่ะเออก็มาให้เห็นก็คงทำให้แค่รู้ว่าเธอฉันอยู่ที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถัดไปสัก10 กว่าวันซึ่งคนทัวร์มันเยอะลงเยอะใช่ไหมคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
พนักงานมันไม่พอเขาก็เลยต้องรับพนักงานเพิ่ม พี่สาวก็เลยติดต่อหาพนักงานมาเพิ่มอีกคนนึง
อืม
ผู้หญิงเข้ามาใหม่อีกคนนึงมาถึงนางก็ทำงานปกติ แล้วช่วงเวลาที่นางทำงานก็คือ ไม่ได้สนิทกันก็เลยไม่ได้คุยอะไรกันมากมายใช่ไหมคะ
อืม
อืม
นางก็ ล้างจานแล้วพวกหนูคือคนที่อยู่เก่าขายของเก่งก็จะเข้ามาไปนางก็จะล้างจานอยู่กับน้องอีกคนหนึ่งผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยกันสองคนล้างจานไป นางก็ว่า เสียงชั้นสองไม่ใครมันเดินหรือว่าพนักงานจีนไม่ทำงานหรอวันนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันเสียงคนเดินอยู่ชั้นสองเดินไปเดินมาแล้วก็เดินบันไดลงมาชั้นหนึ่งแล้วก็มายืนดูนางล้างถ้วยกันอยู่นางก็เอ้า
อืม
ไม่ทำงานหรอคือนางหันหลังกลับไปมองนะคะ
ครับ
ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็มองมาว่าเธอทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วด้วยความว่าเด็กใหม่นางก็สงสัยเนาะไม่ทำงานหรอวันนี้อะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ลูกค้าเยอะมากคือเธอจะไม่ทำงานเป็นไปไม่ได้
อืม
นางก็เก็บความสงสัยไว้แล้วน้องอีกคนที่ล้างจานอยู่นางก็หันหลังไปแวบนึงก็เห็นเหมือนมีอะไรผ่านไปแวบนึงแต่นางไม่ได้สังเกตเห็นขนาดนั้น
ค่ะ
แล้วเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นจนคนใหม่เขาถามพี่สาวหนูว่า สรุปที่นี่มีพนักงานจริงกี่คนคะ
อืม
อืม
พี่หนูก็ตอบไปก็มีสองคน
อืม
ก็มีอยู่สองคนเท่าที่เธอเห็นนั่นแหละ เอ้าไม่ใช่สามคนเหรอคะหนูเห็นสามคน
อืม
<laughs> หนูก็บอกว่า เอ้า อะไรสามคนเอามาจากไหน
อืม
ก็หนูเห็นเมื่อตอนกลางวันนะคะเขาเดินอยู่ชั้นสองแล้วเขาก็ลงมาชั้นหนึ่งเขาก็มายืนดูหนูว่าทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
ซึ่ง หนูก็ถามรายละเอียดนางว่าสิ่งที่เธอเจอเป็นแบบไหน
เออ
นางก็เล่าตอบกลับมา ก็เป็นตรงเป๊ะตามที่หนูเจอเลยค่ะเป็นผู้หญิงผมสั้นคนเดียวกันค่ะคุณพี่
คนเดียวกัน อ๋อ อ
หนูแบบอ๋ออะไรเนี่ยคือแบบว่าไม่คือช่วงนั้นคือไม่กล้าอยู่แล้วแต่ว่า
เออ
ก็อดทนไว้อ่ะฉันทำงานแค่เดือนเดียวฉันทำงานแค่เดือนเดียวเดี๋ยวฉันก็ได้ที่ใหม่ละ
อืม
อืม
แล้วสรุป หนูก็ได้ทำงานที่ใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
มันคาบต้นมาถึงช่วงเดือนมกรากุมภาพอดี
อืม
ช่วงเดือนกุมภาต้นกุมภามันเป็นวันตรุษจีนของ เกาหลีเหมือนกัน
อืม
ครับ
ซึ่งตรง
อืม
ตรงกับไทยเลยค่ะคือมันจะห่างกันแค่วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เกาหลีกับที่ไทยเนาะ
อืม
แล้วพอหนูคือหนูทำงานหนูจะหยุดวันตรุษจีนหนูก็หยุดแต่พวกเขาไม่ได้หยุดกันไงคะ
ค่ะ
อืม
หนูก็เลยว่าเออเดี๋ยวฉันไปเที่ยวหาเธอนะเดี๋ยวฉันนั่งรถไปเที่ยวหาเธอไปนั่งเมาส์มอยคุยกันอะไรอย่างนี้
เออ
ซึ่งในใจหนูคิดแล้วว่าพวกนั้นต้องชวนหนูนอนแน่ในใจหนูนะหนูบอกว่า
อืม
ไม่นอนถ้านอนฉันนอนนะฉันโดนแน่เพราะว่าฉันห่างกันไปเป็นเดือนแล้ว
อืม
ฉันไม่ได้ไปที่นั่นเป็นเดือนแล้วมันต้องหลอกฉันแน่อะไรเงี้ยใช่หนูก็เลยแบบพอไปถึงที่นู่นปุ๊บหนูก็ไปเม้าท์มอยอะไรกันช่วยนางทำความสะอาดนู่นนี่นั่นจนถึงประมาณสัก4
เออฉันอุตส่าห์รอดพ้นแล้วอ่ะ
ทุ่ม
เออ
หนูก็บอกโอเคเธอเดี๋ยวฉันกลับแล้วนะนางก็พูดขึ้นมาจริงๆค่ะพี่หนูก็บอกว่านอนนี่สิเธอจะไปทำไมมันดึกแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรเธอถ้าฉันนอนฉันต้องโดนนางเล่นงานฉันแน่
อืมอืม
อืม
หนูก็บอกว่าหนูตัดสินใจที่หนูจะไม่นอนหนูก็เดินออกไปเนาะพี่เพื่อจะไปขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปต่อรถไฟอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
คือหนูจะโทรหาแม่คุยกับแม่ตลอดก็แทบวันเว้นวันนะคะที่คุยกับแม่คือวันนั้นนึกยังไงไม่รู้หนูกดโทรศัพท์โทรหาแม่ซึ่งโทรผ่านการ์ดเนาะ
ค่ะ
ถ้าโทรผ่านการ์ดอ่ะมันจะมีระบบ call center ที่เป็นเสียงผู้หญิงคนไทยพูดว่าเวลาของท่านเหลืออีก
อืม อ่าอ่าอ่า
อืมอืม
52 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles> เออเออเออ
หนูก็ว่าคือไม่แปลกใจนะคะถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นมาหนูไม่แปลกใจเลยแต่พอทีนี้หนูกดเบอร์แม่หนูโทรกลับไปปุ๊บมันไม่มีเสียงผู้หญิง
เออ
call center ที่พูดออกมาค่ะ
ครับ
อ่า
ไม่มีเลย ซึ่งเป็นเสียงเด็กซึ่งพูดแบบไม่รู้เรื่องค่ะพี่ หนูว่า
เฮ้ย
พูดภาษาอะไรอ่ะ
แม่ แม่เหรอ หนูฟังไม่รู้เรื่องพี่ถ้าเป็นภาษาเกาหลีหนูฟังรู้เรื่องหนูพูดภาษาเกาหลีรู้เรื่อง
อืม
อ๋อ
คือหนูจับใจความไม่ได้หนูก็แม่แม่เหรอทำไมรับสายเร็วจังหนูก็ยังแปลกใจว่าทำไมแม่รับสายเร็วจังทั้งๆที่มันไม่ดังอะไรเลย
เออ
แล้ว หนู ก็ไม่ใช่ละนี่ไม่ใช่เสียงแม่ฉันหนูก็เลย โยงประเด็นไปที่น้องชายหนูซึ่งน้องชายหนูอายุประมาณ8-9 ขวบอะค่ะเสียงมันจะคล้ายเด็ก
อืม อืม
เด็กแล้วเป็นเด็กผู้หญิงเสียงมันคล้ายๆกันซึ่งน้องหนูเป็นผู้ชายนะคะ
อืมอืมอืม
หนูก็อ่ะน้องเหรอน้องน้องน้องเหรอ
อืม
แม่อยู่ไหนหนูก็ถามอย่างนี้ซึ่ง เสียงที่ตอบกลับมา มันก็ยังจับใจความไม่ได้ว่านางพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเสียงประมาณไหนคะงุ้งงิ้งหรือมันยังไงคะคุณเต้ย
จน มันไม่งุ้งงิงอะค่ะมันเป็นเสียงคนพูดปกติแต่เราจับใจความไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าภาษา
อืม
แล้ว
อะไร
มันพลิกตรงประโยคสุดท้ายที่หนูจับใจความได้ค่ะคุณพี่
เออยังไงคะคุณ
นางบอกหนูว่า นางพูดมาคำหนึ่งว่าในอินจูเซล
ฮะ
หนูขนลุก
อะไรนะ
เป็นภาษาเกาหลีค่ะพูดว่าในอินจูเซโย
แปลว่า
พรุ่งนี้ ทำให้หน่อยพรุ่งนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
หนู ขนลุกคือแบบ หนูขนลุกตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วหนูคือพี่หนูวิ่งคือหนูอ้วนนะพี่หนูต้องวิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อไปให้ถึงป้ายรถเมล์
เออ
แล้วหนูไม่คิดจะหันหลังกลับไปตรงนั้นด้วย ถ้าหนูกลับไปหาเพื่อนๆก็ได้แต่หนูไม่คิดว่าหนูจะไปที่นั่นอีกแล้ว
ไม่แล้วเขาให้เราทำอะไรให้หน่อยอ่ะไม่
วิ่งแบบ
เออเขาสื่อสารกับเรา
เข้าใจ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะมีประเด็นตอนสุดท้ายซึ่ง
ได้อ่ะ
เออ
มันยังไม่จบแค่นี้คือพอหนู ตั้งสติได้พอถึงป้ายรถเมล์หนูรีบโทรหาแม่หนูก่อนเลยนะอย่างแรกหนูถามแม่หนูว่า แม่เมื่อกี้แม่รับโทรศัพท์เหรอ
อืม
แม่หนูบอกว่าไม่ยังไม่ได้รับโทรศัพท์กูกำลังจะเดินไปรับมึงก็กดวางพอดี
เออ
หนูก็อืม <laughs> เออหนึ่งแม่หนูไม่ได้รับโทรศัพท์
อืม
<chuckles> หนึ่ง
สองหนูก็เลยถามเพื่อความแน่ใจอีกรอบหนึ่งว่า
อืม
แล้วน้องอ่ะอยู่ไหน
อืม
แม่หนูบอกว่าอ๋อน้องอยู่บ้านยาย
อืมอีกหนึ่ง
หนูว่า เอาหนึ่งแมทหนูว่าใช่แล้วล่ะเพื่อความแน่ใจหนูว่าผีหลอกหนูแน่นอนผีอีเด็กนั่นแน่นอนคือ
<chuckles> เออ
พี่แล้วหนูคือมันสั่นหมดอะพี่นั่งรถเมล์ไปด้วยคุยไปด้วยน้ำตาหนูไหลหนูสั่นแบบหนูไม่เคยเป็นแบบนี้หนูวิ่งแบบ
เออ
อากาศติดลบอะพี่แต่เหงื่อหนูแตกหมดเลยอะ
เข้าใจพี่เข้าใจ
คือแบบ จริงๆ
มันตื่นตระหนกแล้วอ่ะ
แล้ว ใช่หนูกลัวมากคือแบบ
เออ
แล้วคือหนูตั้งสติอีกรอบหนึ่งโทรกลับไปหาพวกนั้นที่อยู่ตรงนั้น
อืม
ซึ่งโทรไปหาน้องสาวหนูนะคะที่อยู่ตรงนั้นหนูก็บอกว่า เออฝ้ายเมื่อกี้พี่เจอเหตุการณ์นี้นะคือแบบว่าพี่ไม่ไหวมากพี่ตอนนี้พี่สั่นไปหมดแล้วคืออยู่ๆนางก็
อืม
คุยกลับมาทั้งที่พี่กำลังโทรหาแม่พี่อยู่ ซึ่งนางบอกพี่ว่าในอินจูเซล
ฮะ
แล้วน้องหนูมันก็ฟังภาษาเกาหลีรู้เรื่องใช่ไหมนางบอกว่าอะไรอ่ะมันต้องการอะไรมันจะให้อะไรทำอะไรให้
อืม อ่า
แล้วน้องหนูก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า อ๋อพี่พรุ่งนี้มันเป็นวันไหว้
อ๋อมาแบบขอให้ไหว้ให้หน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะคือหนู ใช่หนูนึกขึ้นมาได้ว่าอ๋ออ๋อใช่จริงๆแล้วคือตอนนั้นมันเหมือนปลดแอกอะพี่ว่า เฮ้ยความรู้สึกเราโล่งไปเลยนะก็คือเราไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรไงตอนแรกอะ
อืมอืม
เออ
อืมแล้วน้องหนูก็บอกว่าพรุ่งนี้มันเป็นวันไหว้คือวันที่หนูไปอะมันเป็นวันจ่ายแล้ว
ครับ
อ๋อ
วันจ่ายเสร็จแล้วเขาก็จะไหว้วันเช้าวันรุ่งขึ้นเกาหลี
อ่
อืม
เขาจะไหว้ผีไหว้บรรพบุรุษไหว้
า อ่า
คือไหว้คนที่ล่วงลับไปแล้วอะค่ะวันเดียวกัน
ค่ะ แล้วยังไงเราได้มีโอกาสไปไหว้ให้เขาไหมคะ
หนูไม่ได้ไปค่ะพี่หนูไม่กล้าไปที่นั่นอีกเลยพอหนูโทรไปหาพวกเขาปุ๊บพี่สาวหนูก็เล่าให้เฒ่าแก่ฟังเล่าให้ วันนี้ฟังคือทุกคนรู้ว่าเพราะว่าก่อนหน้านั้นหนูเคยเล่าเรื่องผีให้เขาฟังหมดแล้ว
อืม
รายละเอียดว่าผีเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เพราะหนูพูดเกาหลีได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอเขาเล่าเสร็จตกพรุ่งนี้เช้าเถ้าแก่ก็ไปซื้อผลหมากรากไม้มาเต็มเลยค่ะคุณพี่
อืม
ซื้อมาพร้อมเธอจะเอาธูปไหมถาม
แล้ว เออ
พี่สาวหนูเธอจะเอาธูปไหมต้องใช้ธูปไหมนางก็ไปสรรหาธูปมาให้ค่ะมานั่งไหว้ผีกันวันนั้น
แล้วเราได้ถาม
อืม
ใช่
เถ้าแก่ไหมคะว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิญญาณเนี่ยคือเป็นวิญญาณของใครอะไรยังไงเกี่ยวข้องกับสถานที่นั้นหรือเถ้าแก่ไหม
เออ มีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นหรือเปล่า
ใช่เธอหนูว่าหนูเคยถามนางอยู่นะแต่นางบอกว่าคือนางก็ไม่รู้เพราะนางมาเซ้งต่อจาก
เออ
เขาอีกที
อ๋อ
แต่ว่า คือหนูคิดว่าพนักงานคนอื่นที่เจอเขาก็คงเล่าให้ฟังเพราะเวลาหนูเล่าอ่ะนางจะทำหน้าซีดแล้วแบบไม่กล้าคุยกับเราอ่ะไม่กล้าคุยเรื่องนี้กับเราอ่ะ
อืม
อื
อ
ม
ืม
ใช่
แสดงว่าเขามีลับลมคมในนั่นน่ะ
แล้วยิ่งนาย ใช่ค่ะยิ่งอาจุมาโทนทำกับข้าวนี่หนูเล่าเรื่องผีให้ฟังนางบอกไม่ต้องมาเล่านะฉันกลัวฉันกลัว
<laughs>
นางตะวันไม่ทันตกดินค่ะคุณพี่นางออกไปแล้วค่ะนางกลับบ้านนางแล้วค่ะนางไม่กล้าอยู่
<laughs> เออ
เวลาหนูจะเล่าเรื่องผีตรงนั้นอ่ะ
อืม เนี่ยเป็นเรื่องราวทั้งหมดเนาะคุณเต้ย
ใช่ค่ะ
คุณเต้ยพูดภาษาเกาหลีได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
พูดได้ค่ะ
คุณเต้ยช่วยโปรโมทรายการให้เราหน่อยได้ไหมเป็นภาษาเกาหลีชวนคนฟังเผื่อมีคนเกาหลีฟังเราอยู่
아, 오늘은 우리 함께 그 라디오 듣고 이 프로그램은 엄청 재미있었어요. 꼭 들어보세요.
อ่า
อังคารคลุมโปง